สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pohnyzaa Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะพามารับของฟรีจำนวน สาม ชิ้นเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็นอันนี้เลยค่ะ Purple Shades นะคะ แว่นตาค่ะ ชิ้นที่สองนะคะจะเป็น Neon Gas Mask ค่ะ จะเป็นหน้ากากนีออนกันแก๊สแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะทุกคนชิ้นที่สามนะคะจะเป็น Sword Pack ค่ะ ก็จะเป็นดาบคู่ไขว้หลังแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าวิธีการรับของทั้ง สาม ชิ้นทำยังไงค่ะ วิธีการนะคะทุกคนให้ทุกคนเข้ามาที่ map นี้เลยค่ะ Festival Tycoon นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้ค่ะ โอเคค่ะทุกคนพอทุกคนเข้ามานะคะ ก็สามารถเริ่มเล่นเกมได้เลยค่ะ เกมนี้นะคะเราจะต้องสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะคะ โดยการเดินไปเหยียบที่จุดวงกลมค่ะ โดยจะมีตัวเลขจำนวนเงินในเกมที่จะต้องใช้อยู่ตามจุดต่างๆนะคะ โดยในแต่ละจุดเนี่ยก็จะใช้จำนวนเงินที่แตกต่างกันนะคะ โดยเราสามารถเก็บเงินได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้เลยค่ะ โดยเดินไปเหยียบที่พื้นสีเขียวได้เลยนะคะ ก็จะเป็นการเก็บเงินอัตโนมัติเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็เอาเงินไปสร้างสิ่งต่างๆนะคะ โดยเราจะต้องทำวนไปเรื่อยๆค่ะ เงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะคะก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวินาทีค่ะ เราสามารถยืน เอ เอฟ เค เพื่อรอเงินได้เลยนะคะ พอเล่นไปประมาณ ห้า นาทีนะคะ ทุกคนก็จะมีปุ่มสีเหลืองค่ะ เขียนว่า ดี เจ ให้เราสร้างนะคะ โดยจะมีราคาอยู่ที่ หกพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญนะคะ พอทุกคนสร้างอันนี้แล้วนะคะ เราก็จะได้แบชมาที่ด้านขวาล่างค่ะ ซึ่งเราก็จะได้รับแว่นตาเป็นอันดับแรกก่อนนะคะ ถัดมานะคะทุกคนเราก็จะต้องสร้างไปเรื่อยๆค่ะ จนได้เวทีการแสดงเวทีที่สองนะคะ สิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้ได้หน้ากากนีออนกันแก๊สนะคะ เราจะต้องไปยืนเต้นค่ะบนพื้นสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ เราก็ต้องกดเล่นเกมกดปุ่มแท็บให้โดนทุกครั้งค่ะ จนได้ระดับสูงสุดนะคะ เราถึงจะได้แบชแล้วก็หน้ากากมาค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับของฟรีชิ้นสุดท้ายนะคะ เราจะต้องเล่นไปเรื่อยๆค่ะ จนสามารถสร้างเวทีริมชายหาดได้แล้วนะคะ แล้วเราก็ต้องไปยืนเต้นบนพื้นสีชมพูเหมือนเดิมค่ะ เราจะต้องยืนเต้นที่เวทีริมชายหาดนี้เท่านั้นนะคะทุกคน โดยการยืนเต้นนะคะ ก็แค่กดแท็บเล่นเกมเหมือนเดิมเลยค่ะ เพียงแต่ไม่ต้องกดให้ครบจนถึงระดับสูงสุดก็ได้นะคะ แค่เต้นเก็บเงินไปเรื่อยๆนะคะ ให้ได้ห้าแสนเหรียญก็เพียงพอแล้วค่ะ แต่หากว่าใครสามารถเต้นจนถึงระดับสูงสุดได้ก็ดีกว่านะคะ เพราะว่ายิ่งระดับสูงเท่าไหร่นะคะ เราก็จะได้เงินเร็วมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ทุกคนสามารถสังเกตตามที่เราเล่นให้ดูได้เลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าของฟรีสามอย่างนะคะ ใส่ออกมาจะเป็นยังไงบ้างค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนใส่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แว่นตาก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูหน้ากากกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะทุกคนหน้ากากของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้ากากนีออนกันแก๊สแบบนี้เลยค่ะ ถัดมานะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูดาบกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนนี่คือดาบนะคะ ทุกคนทุกอย่างนะคะก็จะเป็นธีมสีม่วงแบบนี้นะคะ ก็จะเท่ไปอีกแบบนะคะ โอเคค่ะสำหรับวิธีการรับของฟรีทั้ง สาม ชิ้นก็มีเพียงเท่านี้ค่ะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบาย